กำลังติดดอกติดลูกเลยจ้านี่ ต้นนี้ดกคักจ้าเบิ่ง สวัสดีจ้า มื้อนี้เดี๋ยวเต้วจะพามาเบิ่งสวนจ้าอยู่ประเทศเบลเยียมจ้าผักสวนครัว นี่จ้าสตรอเบอรี่ที่เต้วปลูกไว้ ปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วจ้าต้นนี้ กำลังสุกเลยจ้านี่ นี่ สวยๆเลยจ้า จ้าสตรอเบอรี่อีกต้นหนึ่ง นู่นอีกหน่วยหนึ่งพุ่นนะ นะนี่จ้า ลูกใหญ่มาก กำลังจะแดงเลยจ้า ข้างในก็มีอีกจ้ามึง พุ่นหลายคัก นี่ก็สตรอเบอรี่อีกต้นหนึ่งจ้า ต้นนี้ดกคักจ้าเบิง ต้นเดียวกันจ้านี่อีกพวงหนึ่ง มันหักจ้านี่พวงนี้หัก ก็เลยเอาไม้มาไว้แบบนี้จ้า สวยมาก ข้างๆกันก็มีอีกจ้านี่ สองลูกเลยก็อีกเป็นพวงเลยจ้านี่ เป็นช่อเลย นี่ อันนี้ต้นพริกจ้าเป็นพริกกะเหรี่ยงจ้านี่ กำลังแตกยอดสวยๆเลยจ้าเดี๋ยวแต่จะเด็ดบ่ให้ออกดอกจ้า ให้ใหญ่ก่อนค่อยออกดอกจ้า กำลังติดดอกติดลูกเลยจ้านี่ สวยๆเลยจ้า กำลังติดดอกเลยจ้า ผักแพรว ผักแพรวที่แต่เอามาช่ำไว้ในกระถางจ้ากำลังสวยๆเลยจ้านี่ เป็นปีแรกที่แต้วปลูกองุ่นจ้ะต้นองุ่นจ้ะ ติดกำลังเป็นดอกเลยจ้ะบ่รู้ว่าจะติดลูกบ่ <laughs> นี่ ผักสลัดกะสวยๆเลยจ้านี่ กินได้แล้วจ้ะสลัด กำลังติดลูกเลยจ้า นี่จ้ะพันธุ์เขาสี สีแดงมะเขือเทศเชอรี่จ้ะ นี่หนึ่งช่อ สองช่อ สามช่อก็จะขึ้นไปเรื่อยๆจ้ะ ต้นนี้ที่ออกมาจากแขนงเอามาปักช่ำออกดอกแล้วจ้ะนี่ เดี๋ยวรอให้แข็งแรงกว่านี้เดี๋ยวเราก็เอาลงปลูกได้จ้านี่ นี่กำลังออกดอกเลยจ้ะนี่นี่ออกดอกอีกแล้วนี่ กำลังสวยๆเลยจ้ะผักสะระแหน่บ้านเฮาจ้ะต้นสูงสูงจ้ะเบิ่ง ใบใหญ่ๆเลยจ้ะ ตัวนี้ยังใบอ่อนๆอยู่ให้ไก่ อะ กินกิน <laughs> เอา อันนี้คือดอกต้นหอมจ้ะนี่ นี่ มันจะเป็นแบบคือใบต้นหอม ของเฮาเลยจ้ะนี่ สวยเนาะ เป็นบ้านพักของยาจ้ะ เดี๋ยวแต้วจะพาไปเบิ่งข้างใน นี่จ้ะผักโหระพาที่แต้วมาฝากยาไว้จ้ะ มีหลายกระถางเลยจ้ะกำลังงามๆเลย นี่กระถางหนึ่ง อุ้ยผักสลัด <laughs> ผักสลัดยางามคักจ้ะเบิ่ง อุ้ยผักสลัดสวยๆเลยจ้ะ นี่ก็แตงกวา อยู่ในนี้แต้วก็ฝากต้น ผักอีตูแมงลักจ้ะ ฝากไว้ในในบ้านพักยาเพราะว่าอยู่ในนี้ยามมื้อคืนมันจะอุ่นดีจ้ะ มันจะบ่เย็น ผักเราจะบ่เหลือง เพราะว่าช่วงนี้อากาศก็ยังเย็นอยู่จ้ะ นี่จ้ะ ผักอีตูเฮาเดี๋ยวให้อากาศร้อนกว่านี้แล้วแต้วก็จะเอากระถางนี้แบบออกไปไว้นอก ออกไปไว้ข้างนอกให้โดนแดดจ้ะ ตอนนี้อยู่ในบ้านพักยาก่อน โอเคจ้า เดี๋ยวมื้อหลังแต้วพามาเบิ่งสวนใหม่จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ